โมฮอคยิงหลังเข้าโมฮอค
โง่
โอ้โห
รอด้วยรอด้วย
หาเกม
รอวัยรุ่นวัยรุ่นรอด้วยวัยรุ่น
เข้าครับเร็ว
รอด้วยโอ้โห พี่ชายไปด้วยพี่ชายพี่ชายพี่ชายไปด้วยพี่ชายอ้าวไม่ไปเลย ไปด้วยคน โอ้แม่งจะไปกันนะแม่งรีบเกิน แล้วไปก็แตกหมด ไปเลยไปเลยไปเลย จะรอดวะนี่
ไม่รอดอ่ะ
ไปไปไปอินไปอินไป อินไป อินแล้วก็ไป ไปดูก่อนไปดูก่อนไปกลับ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 พี่กลับก่อนไปดูก่อนรถอินความมา
เหี้ยความ
โอ้โห เสียระบบ
ต้องการวิ่งกับพี่ตูนครับไปอินวิ่งครับอิน
รถคว่ำ
พี่ตูนครับวิ่งครับ
โอ้โห ความทั้งได้กูนอ
คว่ำยังไงอะพี่
รถเมย์คว่ำมาดิ ทำที่บ่ายแม่งร่วงกันเต็มหมด โอ้ขายขี้หน้าเขาว่ะ ขายขี้หน้า
รถเมย์แรงเกิน
โอ้เพื่อนเอ้ย มึงเมาหรือไงวะ กูบอกแล้วอย่ากินเหล้าเยอะไอ้เหี้ย
รถเมย์แรงไงพี่
แรงดิแม่งกินเหล้าเยอะจัดต้องวิ่งอ่ะ เอา ไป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 
ตบชุดคุยนะตบชุดคุยแตกเลยแต่
รถเต็มขึ้นหลัง
เอ้ยโมฮอคโมฮอคขึ้นมาโมฮอคขึ้นมาเพื่อนรักขึ้นมา
รถเต็มปีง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 ขึ้นรถ
คุณข่มขู่
ไปไหนกันอ่ะไม่จะไปไหนกันอ่ะ
ไปไหนการนะ
ไปไปบูครับไปบูครับไปบู
เดี๋ยวซ้ายดิ
ไปบูฝั่งซ้ายไม่ใช่หรอ
ไปไปไปบู
ไปไปไปเลี้ยวข้างหน้าไปเลี้ยวข้างหน้าไปเลี้ยวข้างหน้า
บูซ้ายบูซ้ายบูซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเว้ยเลี้ยวซ้าย
ไปเว้ยไปเว้ย
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ตรงไปตรงไป
ตรงยาว
คนขับไม่ชำนาญทางเว้ยรอแป๊บนึงเว้ย
นั่งไม่นอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวตกรถ
อย่าไปอย่าไป
อากาศดีจัดนั่น
เฮ้ยอย่าแรงเกินอย่าแรงเกิน
เฮ้ยระวังระวัง
อย่าแรงเกินตก
ความหวังอยู่ที่คนขับนะครับน้อง
จอกครับโดหางจอก
ถึงไม่ถึงนี่อยู่ที่คนขับอะครับอยู่ที่โชเฟอร์
พี่โดหางจอกพี่โดหางจอกนำทัพครับวันนี้
ฮะ
โอ้ยตกตก
ไม่ได้อยู่ในรถเลยว่ะ
ซ้ายครับซ้ายซ้ายครับซ้ายเฮ้ยไปดาวบูเว้ย
เฮ้ยพวกเราสุดนะเว้ยเราไม่เอาทรงเว้ย
ไปดาวบูบูมีครัวอะไรป้าสั่นลงมาดิ
เต็มเลย
ขวาเว้ยขวาเว้ยขวาเว้ยตามเฮียมาดิ
แต่ข้างใน
วิ่งทำเฮียอะไรตาม
ไปอีกไปนอก
มาดิเฮียมาดิมาดิตาเราไปต่อเลยตัวลูกอะ
มาแล้วมาดิ
มาดิ
ไปก่อนไปก่อนใจเย็นใจเย็น
เฮียอะไรตาเล่น
เตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาดูกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อยก็ไม่ต้องรอกันต่อไปไม่เช็คพลังกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนเราจะมันแค่ไหนเชียวเราจะเต้นในแค่ไหนเชียวเราจะท้าคุณไปไปยกไปย้ายลองดูไม่ฟิตหรือถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่เข้าดีพร้อมแล้วไม่ต้องรอลูกเซไม่ยอมกันเซมาเต้นกันหน่อยเซมาเลยเซมาสิมาเซไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาลังเลเต้นให้ไม่ก็จุกกระจายยกมือมือลงกันเลยก็น้อยได้ฟังอย่างนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุดมันไปให้ไกลทิ้งมันซะทิ้งเอาไว้ได้เวลามาเฮ้เฮ้ก็เฮ้เต้นด้วยกันให้มันกระจายทิ้งมันอื่นแล้วมาพักกันนะ
วิ่งหนีไปไหนตัวประกอบ
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเต้นอย่า
เพื่อนโดนไมค์กอล์ฟเพื่อนผมมาจุ๊บๆหน่อยครับพี่
เอาผมไปกัน
โดนไมค์กอล์ฟเพื่อนซะแล้วเมื่อกี้
โอเค
มาครับไปไปไป
ตามยิงมอไซค์ดิมึงตามยิงมอไซค์
เมขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ปานาชื่อด้วยปานาชื่อด้วย
หน้ากากลบหน่อยหน้ากากลบหน่อย
รอบแรกแม่งเล่นเรายับเลยพี่
ใช่หรอใช่หรอ
ใช่ใช่รอบแรกเล่นเรายับเลยกระหนกอ่ะ
ไปกระหนกพี่ไปกระหนก
ไงไอ้เหี้ยกูมาเช็คอินแล้วไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
มึงถอดเสื้อแล้วก็ไป
กระหลกลงนานาวเลยเก็บเรียบ
ครอบมาไอ้เหี้ย
เค้กอยู่ไหนวะ
พี่มีใครมีเพชร
ไปไหนต่ออินอ่ะ
มันถอดเสื้อ
ไปชื่นไป
เอ้ยกูว่า
ไม่ไปกระหนก
ไป
ออกไปกระหนกเหรอ
ไปชื่อแล้วแล้วก็ต่อด้วยกระหนก
ไม่ไปกระหนกก่อนดิไปกระหนกก่อนไปกระหนกก่อน
โอเคได้กระหนกกระหนกกระหนกตอนนี้ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ไม่ต้องรอตังทอนไม่ต้องรอ
เพื่อนรีบลงมานะเว้ย
มา
ไอ้เหี้ยไม่ต้องรอตังทอนนะพวกมึงอะ
กระหนกเฮ้ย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 
โอ้โหตกกรรม
กูรอดกูรอดกูจะ
เฮ้ยมึงชุบมาดิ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 เร็วเร็วเร็ว
รอดกูอยู่ข้างบนชิบหายแล้วเอาตายเกียร์
ตาย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าชุบอย่าชุบพี่ใจเย็น
อย่าตายกันหมดยก
ตอน
<laughs>
เฮ้ยมีมันเล่นแล้ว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 
รถระเบิด
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่น
เหี้ยโคตรสวยเลยเหี้ยรถระเบิด
ตายเกียบเอ้ยทำไมผมไม่ตายวะอยู่ด้านบนอ่ะ
เด้งศพออกมาเพื่อน
ตายเฉพาะในรถไง
อ๋อเด้งศพ
มันชุบคนใต้รถไม่ได้อ่ะไอ้แท็กชนให้หน่อยแท็กเขียวชนให้หน่อย
แล้วทำไมชุบไม่ได้เด้งศพหน่อย
อยู่ชุบอยู่ชุบ
มันได้ยัง พอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเขาเกิดมาแล้วโดนชน
ครับ
ใครเขาเบิกรถวะ
รถระเบิดตายเกียบ
ไอ้เหี้ย
เขาเบิกรถ
เดี๋ยวนะคนในจังหวัดเนี่ย
ไม่เหี้ย
นี่หายแล้ว
ไป
ไอ้มึงค่อยๆเบิกด้วยระวังด้วย
เก็บหมดเก็บหมดตี้
เก็บหมดดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะอากาศเย็นดี
เก็บหมดตี้เลยอ่ะเมื่อกี้
ทนายมันไปไหนอ่ะไอ้นวด
เอ้ยมันวางกับดักหรือเปล่าวะน่ะ
ขยับรถหน่อยขยับรถหน่อยครับ
ยังหายไอ้รถระเบิดไอ้เหี้ยตายหมดโอ้ย
ครับผม
โอ้น้องกูน้อน้อง
เฮ้ยปืนอะปืนในหลังคาเลย
ไม่ได้แดง
หลังคาเลยไปนะ
กู
ไปชื่นต่อไปชื่นต่อเลยไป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 เลย
ไปเลยไปเลยงั้นอะ
เว้ย
ไอ้เหี้ยไปคนทางกันหมดแล้ว
ไม่เอาเรื่องว่ะแม่งสุดจัด นี่ของจริงนี่เจ้าพ่อทรงเดินจำไว้น้องดูไว้ดูหน้าพี่ไว้น้อง ดูหน้าพี่ไว้เป็นไงของจริงวะน้องอินเว้ย โอ้ยอ่ะ <laughs> มึงเป็นไรอ่ะ ไอ้อย่าเต้นด้วย เฮ้ยมึงอย่าเต้นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเต้นดิมึงก็ตกหรอกเฮ้ยมึงจะเต้นทำไมอ่ะเพื่อน โอ้โห เอาดูมันเต้นเอาเพื่อนเป็นไรละเพื่อน เอาใหญ่แล้วเพื่อนเอ้ย โอ้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นึงยางแตกยางแตก
ไม่ไหวนะโชเฟอร์
คนลำบาก
มียางแตกมียางแตก
ยางแตกยางแตก
อ๋อแล้วไม่ยางแตก
ชื่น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 เว้ยเพื่อนชื่น
ไปเร็ว
ไอ้ชื่นเว้ยชื่นเว้ยชื่นเว้ย ไปหน้าชื่นกับเพื่อน
เอา
กระหนกเลยกระหนกเลยกระหนกเลยหมดแล้วหมดแล้วกระหนก
กระหนกเลยกระหนกเลยกระหนกกระหนก
หน่วยไปพารถดิหน่วยไปพารถ
กระหนกกระหนกตัวอ่ะยืน
กระหนกเลยกระหนกเลย
เฮ้ยเอารถเมล์เอาออกก่อนรถเมล์อ่ะ
รถเมล์ไปจอดกลางถนนได้ปะ
ไป ชอบอยู่ด้านบนน้องพี่ไม่ค่อยอยู่ในรถนะสักไหร่แอร์มันร้อนเนาะ แอร์มันร้อนจัด
ไป
ว้าวมีสาวด้วย
ไป
แอร์มันร้อนไงพี่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้านบนสักเท่าไหร่ครับน้องหรืออยากอยู่ด้านบนนะครับ นี่เป็นไงของแหลมเนี่ยนะเว้ยนี่ถ้าเองโดนขึ้นมานะเองจะร้องว่า ทรงเจ้าพ่อ อย่าเลยดีกว่ามันไม่ดีนะของมีคมนั่นแน่ โอ้ อย่าไปโชว์ให้เด็กมันดูนะเด็กมันกลัวนี่ ของจริง ไปเพื่อนตามมา มันจะพ่อนำทัพเองลูปูนี่ลูปู กูลูปูเลยนะเว้ย ลูปูอินนะเฮ้ยกูหมอบก่อนโอ้โหหัวเกือบแตก โถ่เว้ย น้องไม่รู้จักพี่ซะแล้วพี่มันของจริงนะจ๊ะ ไป